คนน่ะ
ทำไว้แล้วตู้ไว้
ยังไง
ยาวนี้ค่ะเดียวแค่สองตัว
เก่ากลับเทพ
เพราะเพราะ
เป็นเน่า
กลับเทพ
ไอ้ไว้ว่ะเนี่ย
แล้วเมื่อไหร่จะกลับ
เลี้ยงข้าว
หรืออยู่นี่ตลอดเลย ไม่มีคนมารับนะเว้ย
มันกดซูมไม่ได้เหมือนตอนนั้นต้องซูมอย่างนี้
เดี๋ยวติปเยอะ ทิปกี่ร้อยชาอะไรทิปกี่ร้อย
ซูมไม่ได้เหรอ
เออมันซูมไม่ไป
ไปหมดแล้ว
มันซูมได้ก่อนทีเดียว
เออมันซูมไม่ไปอ่ะ
แม่เก็บไปหมด
พอเปิดกล้องปุ๊บซูมได้แล้วก็จบแค่นั้น
อะไรร่วงอ่ะอะไรร่วงการอะไรอ่ะ การไอ้โจ๊ะ
เป็นบูลลี่
หนึ่งคลิกหนึ่งคลิกเมม
ไหนอ่ะ เออ รัดเก็บสิ
งั้นไปซื้อสารคาม500อ่ะ4 กิกได้ไหมขายลูกละชั่วโมงก็9 นาทีอ่ะได้มาจากไหนตอนนี้มาอันนึง
มาเล่นอะไรเนี่ย
โอ้มันอยู่ในนี้มันอยู่ในกระเป๋า
โดน
ของผมมันแค่อะไร520 แม็ก512 แม็ก ก็ครึ่งกิก
แค่นี้ไม่เอา
512 เมกะไบต์
ระบบซูมไหมเนี่ย
โอ้ย อยากฟังเพลงแฟนเก็บ อดเลย
ไม่
ร้องก็ไม่ร้อง